อ่ะครูให้เวลาทำข้อสามก่อนนะครับนะครูจะ pause การ record ให้เวลาเด็กๆลองทำข้อสามด้วยตัวเองแป๊บหนึ่ง อ่ะ pause แล้วนะ อ่ะโอเค ขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ชุดนี้ อ่ะเด็กๆคิดว่า อะไรครับ
ห้ากับสาม
เออ
สาม
ห้าห้ากลับเลยนะห้ากลับเลยนะ
ห้ากับสาม
ห้ากับสามเออนะ ต่อไปนะครับ ชุดนี้ครับเมื่อกี้มันลงห้าอยู่ใช่ป่ะ ชุดต่อไปมันก็ควรจะขึ้นด้วยห้านะ แล้วต่างกันสาม
ห้า
ก็ต้องห้ากับแปดใช่ป่ะซึ่งห้ากับแปดคูณกันมันก็สี่สิบพอดีถูกป่ะ ชุดต่อไป ชุดเมื่อกี้เนี่ยมันลงแปดอยู่นั้นชุดต่อไปเนี่ยควรจะขึ้นด้วยแปด แล้วต่างกันสามก็ต้องเป็นสิบเอ็ด
เอ็ด
ซึ่งแปดกับสิบเอ็ดคูณกันก็แปดสิบแปดพอดี ชุดต่อไป ชุดก่อนหน้าเมื่อกี้มันลงสิบเอ็ดอยู่ นั้นชุดต่อไปมันก็ควรจะขึ้นด้วยสิบเอ็ด
กับสิบห้า
เออแล้วต่างกันสี่นะครับแล้วต่างกันสี่ สิบเอ็ดต่างไปสี่ก็เป็นสิบห้านะครับ นั้น ชุดสุดท้ายนะครับชุดสุดท้าย
สิบห้ากับยี่สิบสอง
เออต่างจากสิบห้าไปเจ็ดก็ยี่สิบสอง จะระบายให้มันสีน้ำตาล อ่ะ ระบายหลายๆที <laughs> อ่ะ ดังนั้นเมื่อเราเปิดวงเล็บนะครับเมื่อเราเปิดวงเล็บ หนึ่งส่วนสามลบหนึ่งส่วนห้า บวกหนึ่งส่วนห้าลบหนึ่งส่วนแปด บวกหนึ่งส่วนแปดลบหนึ่งส่วนสิบเอ็ด บวกหนึ่งส่วนสิบเอ็ดลบหนึ่งส่วนสิบห้า บวกหนึ่งส่วนสิบห้า ลบหนึ่งส่วนยี่สิบสอง หมดเป็นศูนย์ หมด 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 ก็จะเหลือหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งส่วนยี่สิบสอง สามกับยี่สิบสองไม่มีตัวประกอบร่วมกัน ก็จับคูณกันก็เป็นหกสิบหก ยี่สิบสองขึ้นไปคูณกับหนึ่ง ก็ยี่สิบสอง สามขึ้นไปคูณกับหนึ่ง ก็สาม ก็เลยได้สิบเก้าส่วนหกสิบหก อ่ะ ข้อนี้ใครถูกแล้วบ้าง
หนูค่ะ
อ่านะ
ถูกครับ
อันนี้ครูขอเช็คนะครับข้อนี้ใครยังทำ ใครยังทำไม่ได้บอกครูก่อนใครยังทำไม่ได้ ใครยังทำไม่ได้ส่งเสียงบอกครูก่อนครับ ส่งเสียงหรือพิมพ์แชทมาบอกครูก่อนข้อสามเนี่ยใครยังทำไม่ได้ เพราะถ้าทำได้หมดตอนนี้ครูจะผ่านแล้ว แต่ถ้ายังมีคนทำไม่ได้อยู่เราจะเราจะยังอยู่ในหัวข้อนี้กันต่อก่อน มีไหมครับ หัวข้อนี้มีใครยังทำไม่ได้ ทำได้หมดแน่นะ อ่ะ งั้นเอาให้ชัวร์ขอข้อสี่ข้อหนึ่ง ลงมือเลยครับ